ผ่านมานะครับสพเจอแล้วก็ แวะเยี่ยมชมการทำงานเนาะสภ.บางพลีนะครับ ผ่านมาผ่านมาประสบพบเจอนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมชม นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างเช่นเคย นะครับ
ท่านณรงค์อยู่ไหมครับผู้คุมด่านครับเชิญครับท่านณรงค์
อยู่ไหม อยู่ไหมอ้าวไปละ อ้าว ไปละ ไอ้พี่โดนเหรอ
ไม่ไม่
เหรอ
เก้ากันยาครับคันเก่าครับ
อันเก่าเหรอ เอามาใช้เหรอ สองห้าหกเจ็ด
นี่ นี่นี่
ตรวจฉี่นี่คุณเอาเหตุอะไรตรวจฉี่เขา
ตัวฉี่เหรอ
คุณคุณต้องเข้าใจไหมคุณคุณ
อ๋อตัวฉี่ด้วย
คุณเข้าใจไหมว่า
อ๋อ
มันก็เป็นเบื้องต้นของแนวทางในการที่เราจะต้องหาผู้ที่จำหน่ายยาเสพติด
ตรวจปัสสาวะ
ก่อนกดฉี่ครับ การตรวจฉี่คุณต้องมีเหตุ
เข้าใจป่ะ อ่ะ
แอบตรวจฉี่ไหมเนี่ยนี่ไง
นี่ครับ ก็นี่ไงก็ผมผมมีบัตรปปสแล้วผม
มา
เนี่ยบัตรปปสนั่นแหละ
ก็ตรวจ
โอ
คุณต้องใช้เหตุอันควรเชื่อ
้ย
ครับเพราะผมเชื่อผมเชื่อว่าเขามีไงผมเชื่อว่า
ตรวจฉี่
บัตรปปสคุณต้อง
เขามี
เออ
ใช้เหตุอันควรเชื่อ
ก็ผมเชื่อว่าเขามี
ผมอยากรู้ว่าทำไมเห็นผมแล้วต้องรีบเก็บทำไมต้องรีบขึ้นรถ
ตรวจฉี่
จะเก็บอะไร
เออ
คุณไปถามไอ้คนที่ขึ้นรถดิ
ใครขึ้นรถ
เออ
มันรีบเก็บทำไม
ใครเก็บอะไร
เออ
นั่นเห็นไหมขนาดคุณยังไม่รู้เลย
อ่ะ เห็นภาพอยู่ผมเก็บภาพอยู่ผมเก็บอยู่
ผมทำหน้าที่ไม่มันไม่เกี่ยว
นี่ผมบันทึกไว้ตั้งแต่
ผมเก็บอยู่
ก็บันทึก
ลงแล้ว
นะ
ไปคุณก็บันทึกไปผมไม่ได้ว่าอะไรคุณ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาถามผมหรอกว่า
แต่แต่คุณแต่คุณบอกผมหน่อยว่าเออคุณทำอะไรเนี่ยใครชี้หน้า
อ่า เดี๋ยวชี้หน้าเขาชี้หน้า ไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำไม
ชี้ไหนนี่ผม
เด็ก
เออ
ถือบัตรผมถือบัตร
เด็กออกไปข้างนอก
ผมถือบัตร
เด็กยืนถ่ายไกลๆ
ผมถือบัตร
ยืนถ่ายพี่เฉยๆเดี๋ยวพี่คุยเอง
นะ ไม่เป็นไร
ครับ
ครับผม
ผมมาถ่ายเพราะว่า
อันนี้พี่ไม่โดนป่ะ
มันมีตำรวจคนนึงเห็นผม
ไม่ไม่
เหรอทำไมอยู่บริเวณเนี้ย
เห็นผมลงจากรถแล้วรีบวิ่งมาเก็บ
ทำไมอยู่บริเวณเนี้ย ฮะ ทำไมพี่อยู่บริเวณเนี้ย
ไอ้ที่เขาเรียกมา
เขาเรียกมาเรื่องไงต่อ
ก็
สอบถามสอบถามเหรอแล้วพี่อยู่ในด่านทำไม
ไม่ไม่มีอะไรครับเพราะว่า ไม่ต้องตอบแล้วไม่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 
ฮะ ฮะ
ไม่ไม่มีประโยชน์กับเรา
เหรอ อ่ะ ตรวจฉี่นะครับตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะประชาชนนะ
พอเราไปเนี่ย
ฮะ ดื่มปะ
ไม่เป่าผมไอ้ยา
เออ
เออ
ประกันมาอะไรใครปะเนี่ย
ก็ผมก็กินมาแบบ
ฮะ อ่ะ เอาว่าไปว่าไป
ผมถามในเมื่อคุณบอกว่าคุณมีอำนาจ
คือผมผมจะตอบให้คุณฟังผมอย่างเดียวคุณไม่ได้ฟังผมผมไม่ตอบ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคุยกับผม
คุณก็ไม่ต้องคุยคุณไป
ไม่ต้องคุยกับผม
คุณกลับได้ไม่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 คุณก็
ไปปฏิบัติหน้าที่
พี่พี่แจ็คคุยคุยคุยดีๆพี่
ไปได้คุณไปได้คุณเชิญ
ไม่ต้องมาคุยกับผม
อันนี้พื้นที่พื้นที่ผมต้องทำงานผม
คุณเอาโพลิสไลน์มากั้นเลย
พื้นที่ทำงานผมไป
นี่นะครับตรวจฉี่ได้เกือบเต็มถุง
ไม่เป็นไรคุณ
อ่ะ
ไม่เป็นไรคุณท่านไปเลยผม
ฮะไม่ติดนะ
พอดีเนี่ยครับขาด
ผมทำหน้าที่
ขาด เอ้ย
สองคันแล้วครับ ด่านคุณอยู่ตรงนู้น
พื้นที่ผมนี่พื้นที่ผมผมต้องพื้นที่ผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้มันเป็นกองขยะคุณตำรวจ
กองขยะทั้งนั้นเลยครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ผมทำงานไง
กองขยะนะฮะ
คุณมีโฉนดที่ดินตรงนี้ไหม
ก็ผมก็ไม่ต้องไปจอดขวางทางเขาก็จอดตรงนี้
ฮะดู
ก็ใช่ไงนี่มันกอง
เป็นไรเป็นไร
ตรวจปัสสาวะ
ขยะผมจะเดินมากองขยะก็ได้
ไม่เป็นไรคุณสงสัยอะไรคุณก็ติดต่อที่โรงพักไม่มี
โอ้ย อืม
ที่ต่อทำไมก็คุณมาตรวจฉี่ตรงนี้
ประเด็นอะไร
เออ
ก็ผมทำงาน
คุณไม่ได้ตรวจฉี่ที่โรงพัก
เออ
ผมทำงาน
ไปทำงานเลย
ไอ้นี่ตัวฉี่ไง
ก็ผมทำงานไง
เชิญไปทำงาน
ก็คุณไม่เกี่ยวคุณก็ออกไปพื้นที่ผม
ไม่ใช่
นี่กองขยะ
ก็พื้นที่ผมที่ผมตอนนี้ผม
ถ้าผมมาแล้วบุกรุก
ตอนนี้ผมตั้งตรงนี้เป็นพื้นที่ผมทำงาน
โปลิสไลน์อยู่ตรงไหนเขตกั้นอยู่ตรงไหน
มันไม่เกี่ยวผมมีกลวยวางอยู่
โอ
นู่นกลวยวางอยู่ถนน
้ย
ไปเชิญเชิญเชิญ
เชิญไม่ไป
เชิญเชิญเชิญไม่เป็นไร
มาหน้าส่องหน่อย
มันเป็น
เออ
มาหน้าส่องให้หน่อย
มันเป็นขั้นตอนเบื้องต้นที่ผมต้องหาคนที่
โอ้ไม่ต้องอธิบาย
จำหน่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้หมวดไม่ต้องอธิบาย
เพราะฉะนั้นคุณจะเข้าใจไงเรื่องของคุณเรื่องของคุณพี่
ผู้หมวดอธิบายไปก็แค่นั้นแหละ นะ อธิบายไปก็แค่นั้นแหละ
เอาไปเชิญเชิญ
เราคุย
เชิญ
เย็นๆพี่ใจเย็นใจเย็น
เชิญเชิญ
ไม่ไม่ไม่
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าผู้หมวดคุยอย่างนี้เย็นไม่ได้
อืม
ใจเย็นพี่ใจเย็น
คุยเย็นกับผู้หมวดไม่ได้
ไปไปไม่เป็นไร
ถ้าผู้หมวดคุยอย่างนี้เย็นไม่ได้นะครับ
ไปเชิญเชิญ
ตรวจ สารเสพติดนะครับเห็นไหม
ไปเชิญเชิญ
นี่ตรวจนี่ครับเยอะเลยหลายรายนะครับหลายรายอยู่เยอะอยู่
อ่ะพอละพอละไม่มันไม่ใช่อำนาจหน้าที่คุณจะมาถ่ายผม
เอ้ยอย่ามาจับผมดิ คุณอย่ามาจับผมสิ อย่ามาจับผมได้ไง
ไปพอเชิญเชิญเชิญ
เอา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 มาผลักผมอีกเอาเอาคุณมาผลักผมอีก
เชิญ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  ไปเชิญเชิญผมไม่ได้พาคุณผมเชิญคุณไป
ไม่ไป มาผลักผมอีกเออ
ออกมาปฏิบัติหน้าที่เหรอ
เออมามาไปไป
ไปไปไปผมเชิญคุณ
ไม่ต้องมายืนเฝ้า
คุณ
นะครับ
หอฉี่หรอกไม่ต้องมายืนเฝ้า
ผมไม่ได้ชอบแต่พื้นที่ทำงานผมคุณไป
เออ
เนี่ยไม่ต้องมายืนเฝ้าหอฉี่
คุณเชิญ ไปไปไปเชิญ
เมื่อกี้เก็บเร็ววิ่งยิงอะไรลง
เชิญ
อืม
จากรถวิ่งเก็บหอฉี่
เชิญเชิญ
อืม
เออไปดูดูไปดูข้างนอก
เออ ไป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 
ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วไปดูข้างนอก
ตัวส่งพักมา
ไปไปไป
เถอะไป
ไปไปไป
ควบคุมตัวส่งพักมา
ไปไปไป
ผู้หมวด
โอ้ยสภ.บางพลีนะครับสภ.
ได้ครับบางทีครับ
บางพลี ครับสภ.บางพลีส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะครับ
ครับบางทีครับบางที
ส่งเข้าประกวด
บางทีทำงานครับ
นะทำงานนะฮะมีมีต้องมี police line ครับ
อย่างเร็วเลย
มันไม่มี police line ครับ
รู้ว่าผมลงจากรถรีบวิ่งไปเก็บอุปกรณ์อย่างเร็วเลย
มันต้องมีไหม เออ
นี่เหรอคือนี่เหรอคือการตรวจนี่เหรอคือการโปร่งใสตรวจสอบได้
อืม
ของตำรวจสภ.
อะไรคุยอะไรกันนะ
บางพลี
มาสิบสี่กับพี่ต้องหาไม่ต้องพัก
ฮะ
มาวอสิบสี่ครับ
คุยอะไรกัน สรุปแล้วเราโดนอะไร
คุณตั้งได้ยี่สิบ
ไม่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 
ฮะ
กว่านาทีวอสิบสี่
ยาพี่
โดนยาตัวฉี่ใช่ไหมปัสสาวะหรือไง
ไม่ฉี่พี่ไม่ฉี่ไปฉี่
หรืออะไร
คุณไปยุ่งอะไรกับผมผมทำงาน
เอาผมถามไงผมถามไง
อันนี้มันผู้ต้องหามันสิทธิ์เขาคุณไม่ต้องยุ่ง
เอาผมถามถามไม่ไม่ติดไง
คุณไม่ต้องยุ่ง
เราไม่ติดไง
คุณไม่มีอำนาจที่จะมาตอบปากคำเขา
เอา ไม่สอบถามผมถาม
ไม่คุณเชิญไปคุณ
ผมถามไง
คุณจะถ่ายคุณจะดูแลผมไปเลยพื้นที่นอกคุณคุณสามารถทำได้แต่จะข้ามวุ่นวายในพื้นที่ผมทำงาน
เออ คุณไปไหนไหนคุณ police line คุณอยู่ไหน
ก็นี่ไงผมกั้นหมดแล้วนี่คือผมเนี่ยเนี่ยคือตัวยางพื้นที่ทำงานผม
ไหน police line ไหนกั้นตรงไหน ไหนตรงไหนเขาบอกว่าไงต้องกั้นแบบไหน
ไปเชิญ
ต้องกั้นแบบไหนครับ
ไปไปไปเชิญเชิญเชิญ เชิญไป
ผู้หมวดคนนี้เขาบอกว่ามีบัตร
ไหนตรวจวันสิบสี่มากำลังมาเนี่ย
ผู้หมวด ผู้หมวดขอขอทราบชื่อหนะครับเดี๋ยวผมจะสอบ
ร้อยสี่ไพศาลครับ
เขาเออผมขอดูบัตรปปสได้ไหมครับ
ขอดูบัตรหน่อยครับ
ไม่ผมขอดูเฉยๆ
คุณมีอำนาจไหมล่ะ
ไม่ไม่ผมขอดูเฉยๆให้ดูก็ได้
แต่ผมว่าให้ดูได้
อ่าผมขอดูได้ไหม
ให้ดู
ผมให้ดูได้นะแต่จริงๆอ่ะคุณมีอำนาจ
ครับขอดูได้ไหม เออไม่ไม่ผมขอดูเฉยๆจะให้ดูหรือไม่ให้ดู
นะ คนใจผมดูได้คือคนที่จะให้ดูมาร้องขอได้ทุกชาผม นะ
คือคือไม่ให้ดูใช่ไหม
แต่ผมมีนะ
ผู้หมวดอำนาจ
ผมมีครับ
ไม่ไม่ถ้าไม่ให้ดูเนี่ยผมทำหนังสือไปก็ได้ไม่เป็นไร
ผมมีนะครับบัตรปสนะครับ
ผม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 ไม่ถ่ายได้ไหมขอดูได้ไหมว่าวัน
อะไร
ได้
หมดหมดอายุวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูได้ไหม
หมดสามสิบกันยาครับหมดพรุ่งนี้หมดพรุ่งนี้ไม่มีอำนาจคุณถ้าคุณจะตรวจสอบพรุ่งนี้ไปโรงพักไปหาผู้หลับ
ขอดูได้ไหม ขอดูได้ไหม เอาไม่มีอำนาจ โอเคโอเคไม่เป็นไรผู้หมวดผู้หมวดผู้หมวดอำนาจใช่ไหม
ไปหาผู้บัญชาผม ร้อยตรีไพศาลครับ
ผู้หมวดผู้ ขอร้อยตรีไพศาล
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมทำหนังสือไปตรวจสอบก็ได้ไม่เป็นไรท่าน
ทำเลยทำเลย
ชื่อไม่ตรงด้วยครับ
นะครับ
ชื่อไม่ตรงด้วย
ไม่อยู่อ่ะพวกคุณคุณอ่ะไม่อยู่อ่ะไม่อยู่
ชื่อผู้คุมด่านไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ด้วย
ไม่อำนาจครับ
เหรอ
คุณ
อ๋อ
มั่วกันไปใหญ่เลย
มาคนเลย
สวัสดิ์ควบคุมเนี่ยเขาก็ต้องแลในพื้นที่เขามอบหมายให้ผมมาตรงนี้
ท่านท่านท่านอย่ามาอ้างท่านอย่ามาอ้าง
อืมอืม
ถ้าคุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณคุณคุณไม่เชื่อไม่ต้องระเบียบไม่ต้องคุยกับผม
เอาเอาระเบียบไหมเอาระเบียบไหม ผู้หมวดเอาระเบียบไหม ถ้าผู้หมวดจะพูดอะไรผู้หมวดเอาระเบียบมากลางผู้หมวดจะพูดลอยๆ
ก็นี่ไงผมอยู่
อืม
ผมไม่ได้กินเพื่อผมไม่ได้กินหญ้า
ในพื้นที่ผม ผม ผมทำในพื้นที่ผมไม่ได้ทำนอกเหนือพื้นที่
พื้นที่ผู้หมวดก็จริงระเบียบเขาบอกว่าผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ด่าน
เอ้ยเขามีสิทธิ์ที่จะไปไปในพื้นที่เขา
เออนั่นแหละเอาผู้หมวดพูดไปพูดไปอยากพูดอะไรพูดไป
อืม
ระเบียบเขามีคำสั่งเขา
โอ้โหมันจริงว่าจริง
การงั้นตรวจครับผู้คุมด่านต้องอยู่ที่ด่านครับ
ตามนั้นครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับณจุดนี้เป็นการเรียกตรวจสารเสพติดนะครับ นะฮะอย่างที่เราเห็นและทราบนะครับ เมื่อกี้สอบถามน้องเขาเนาะก็เป็นการสอบถามไม่เฉยนะฮะสุดท้ายตำรวจกีดกันนะครับกีดกันไม่ให้เราถามนะครับพอเราก็เป็นการสอบถามไม่เฉยนะจริงหรือไม่
ครับ
ครับบริเวณนี้เป็นกองขยะนะครับ
ขยะครับ
กองขยะทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมเป็นกองขยะทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมเป็นพื้นที่ของคุณได้ไงนะครับคุณซื้อที่บริเวณนี้เหรอคุณซื้อที่ไว้เหรอนะครับ
คันนี้
ที่ทำงานของคุณที่อยู่ที่โรงพักนะครับสภ.บางพลี
ไม่เอามาติดครับ
นะครับ บางพลีแล้วก็รถที่เอามาใช้นะครับเห็นไหม
การหมดเลยครับที่มาใช้เนี่ยครับ
ที่มาใช้สิบเก้ากยนะครับสองห้าหกเจ็ด นะฮะ
เวลาประชาประชาชนนี่
เราคุยได้เหตุผลนะครับเราเราคุยได้เหตุผลนะฮะ เราคุยได้เหตุผลนะครับ
สามคัน
เห็นไหม
ใช้ครับ
นี่
ขอพูดแบบเบาๆกันไม่เป็นเหรอ
ทำไมอ่ะ ผิดไหมอ่ะ
ไม่ผิดหรอก
เออไม่ผิดไงมันไม่ผิดไงมันไม่ผิดมันกลัวอะไร เออ นะครับ บางพีครับสภ.บางพีนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จุดนี้ตรวจสารเสพติดประชาชน นะครับ
แล้วอ้างเหตุอันควรสงสัย
หมดไหมพี่
แล้วมาตรวจฉี่ประชาชนแบบนี้ มันทำให้หน่วยงานปปสเสียหายนะครับ
อืม อืม อ่ะ
เพราะเลขาธิการปปสเขาบอกไปแล้ว
อันนี้ก็
ในการที่จะตรวจฉี่ประชาชนต้องใช้เหตุอันควรเชื่อ
สิบเก้ากย นะครับ
นะครับ
สองห้าหกเจ็ด
แต่ผู้หมวดยืนยันเองว่าผมสงสัย
ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้
อืม
ผมสงสัยผมจะตรวจผมมีอำนาจเออเป็นไงล่ะ
ขอให้ทำยังไงอ่ะ
ทั้งทั้งที่เลขานุการปปสเขาเป็นคนพูดเองเขา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
โอเคโอเค
เป็นคน มีอำนาจเต็ม
ฮะ
ได้ได้
แต่ผู้หมวดเป็นคนรับบัตรปปสมากับใช้ดุลพินิจในการใช้เหตุอันควรสงสัยที่จะตรวจฉี่เขา
อ่ามันได้เหรอ
เออ ทั้งทั้งที่เลขาธิการปปสเขามีอำนาจเต็มเขายังไม่กล้าพูดเลยแต่ผู้หมวดเอาบัตรมา
เออ
มามาน้องเก็บมาเก็บมา
แต่กล้าพูด
เออ
สุดยอดไหม แล้วมีการนะเห็นผมลงรถรีบวิ่งเก็บไปเก็บถ้วยฉี่
ในระเบียบนะครับมีระดับสารวัตรนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห สุดยอดมาก
เก็บไวมากครับเก็บไว
ดีนะผมบันทึกภาพได้ไม่งั้นนะเสียงคอเป็นเอ็นเลย
เก็บไว นะครับ อืม
เข้าไปดูตอนที่ผมลงจากรถแล้วผมเริ่มไลฟ์นะครับ
ฮะ
มีตำรวจคนนึงวิ่งไปเก็บถ้วยตรวจฉี่ท้ายรถโยน
สภ. บางพลีนะครับ ส่งเข้าไปกวดอีกแล
นู่น
ขึ้นกระบะอย่าง
้
คุณ
เร็วเลย
ว
ไม่ไปออกไปดูบ้างผมจับยาอะไรได้คุณไม่ไปดูบ้างนะ
แล้วมีตำรวจวิ่งขึ้นหน้ารถแล้วไม่ยอมลงเลยนะ
เอาดีกว่าไปไปคุณคุณ
อะไร ปัญหาคือว่าของคุณเนี่ยตอนนี้คุณ
คุณคุณ คุณสงสัยอะไรคุณไปถามที่โรงพัก
คุณจับชาวบ้านเขาตรวจฉี่
โอ้ยอย่าไปอ้างโรงพักผู้หมวด
นะครับ คุณจับชาวบ้านเขาตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะ
ถ้าผู้หมวดอ้างโรงพัก
ก็ต้องตรวจสงสัยก็
ท่านไม่ไปจับจับ
ถ้าผู้หมวด
ต้องตรวจ
มุงชาวบ้าน
อย่าหยุด
สงสัยก็ต้องตรวจ
ถ้าผู้หมวดอ้างโรงพักผู้หมวดปฏิบัติหน้าที่อยู่โรงพัก
อืม
ไม่เกี่ยวนี่พื้นที่ผม
เพราะไงผมสงสัยผมสงสัยตรงที่ผู้หมวดปฏิบัติ
พื้นที่รับผิดชอบผมสามารถปฏิบัติหน้าที่ผมได้เออก็ผม
ผมก็เลยมาตรงนี้
ก็พื้นที่ผมไง
อืม
มันเป็นพื้นที่ผม
เออ แล้วจะให้ผมไปโรงพักทำไม
ตรงไหนอ่ะ
ก็คุณสงสัยคุณไปถามเพราะคุณไม่ใช่ผู้บัญชาผม
ผมสงสัยการปฏิบัติของผู้หมวด
คุณไม่ใช่ผู้บัญชาผมคุณก็ไปถามผู้บัญชาผม
อืม
ผมมาดู
สงสัยแล้วไปถามดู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 ด้านนอก
ไม่
ดูเราอย่าเข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ผม
ทีหลังถ้าไม่ให้ผมเข้าเอาโปลิสไลน์มากลางผมจะ
มันไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เข้า
มันไม่เกี่ยวคุณคน
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวเรื่องของคุณดิ
ไม่เกี่ยวไม่ได้ไงโอ้
สุจริตชนเขารู้ได้เขาทำงานกันไม่มีใครเข้ามาเดินหรอก
เขารู้ได้
เออ
ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่กล้าเข้ามาคุยกับคุณหรอก
ทำไม
เข้ามาคุยได้ผม
ของขึ้น
จะคุยได้ไงในเมื่อเขาไม่มีความรู้ให้ที่คุณพูดมานี่เอาความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ผมถามหน่อย
ก็ผมจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
คุณกล้ายืนยันกับผมไหม
ผมยืนยันอยู่แล้ว
เอาเอกสารกับผมไหม
ไม่ไม่งั้นผมทำงานไม่ได้
เอาเอกสารปปสกับผมไหมเอาเอกสารการตั้งจุดสกัดกับผมไหม
ไม่เป็นไร คุณไปติดต่อที่โรงพักไปตรวจที่ติดต่อที่โรงพัก
ไม่ต้องติดต่อผมจะมาคุยกับผู้หมวดนี่แหละ
ไปคุยที่โรงพัก
เอาให้มันรู้เรื่อง
ก็ไปคุยที่โรงพัก
ว่าสิ่งที่ผมสื่อสารกับผู้หมวดสื่อสารอะไรคือความจริง
ก็ไปคุยที่โรงพัก
ทำไมคุยอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ผมเลิกงานแล้วผมเอาผู้ต้องหาไปโรงพักแล้วเออ
อ่าไป ได้
ป่ะป่ะ
ทีหลังผมฝากคุณด้วยไหนๆก็มาถือแล้ว
ฝากฝากเรื่องอะไรครับ
ไปดูแล้วว่าตรงไหนที่มันมีการค้าการขายอะไรไปไล่เขาหน่อย
เดี๋ยวผมจะถาม
ตำรวจ
มัน
เอฟซี
จะเข้าไปทำนะตำรวจจะเข้าไป
เป็นหน้าที่ของพี่ป่ะ
ผมจะถามเอฟ
ทำให้
ซี ผมว่าในพื้นที่สภ.
เออไปถามฝากหน่อย
บางพลีเนี่ย
เออ
ฝากหน่อย
มีแหล่งอบายมุขอะไรบ้างนะครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
มีการเก็บสวยอะไรบ้างมีซ่องอะไรบ้างมีโต๊ะบอลอะไรบ้าง
ดีมาก
เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ในสภ.บางพลีส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อย
ดีมากดี
อืม
นะครับ
มากคุณจัดการนะฝากหน่อยฝากหน่อยเออ
ผมจะผมจะนำเรื่องนี้
อันนี้เป็นหน้าที่ของพี่ป่ะ
ไปร้อง
อะไรนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของพี่ป่ะ
ผู้การ
อะไรล่ะ
หน้าที่เนี่ยการจับกุมจับยาบุงยาบ้าเนี่ยเป็นของพี่ป่ะ
ทำเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วไม่ต้องมาตรวจฉี่ชาวบ้านเขาพี่
ไม่หน้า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 ที่ผู้
เอาก็เหตุเราสงสัยเขาต้องตรวจ
ฮะสงสัย
หมวดนี่
อยู่แล้ว
แบบไหนพี่
หน้าที่ผู้หมวดนี่
สงสัยแบบไหนพี่
ไปไปคุณ
ฮะ
หลักๆคือตรวจฉี่
ฮะตัวฉี่เนี่ยมันไม่ต้อง
พอพอเรียกคนปุ๊บต้องเรียกไปท้ายกระบะทันทีเลย
จดอะไรไหม มันต้องเอาเอกสารเลยไหมหรือต้องกรอกไหมต้องมีเหตุสมควรเชื่อไหม
พอเรียกคนได้ปุ๊บ
อ้าว แล้วเป็นคำถามไหมเนี่ย คุณต้องปฏิบัติยังไงอ่ะเอารถแล้วเอารถเอาคันนี้มาอีกดูดิ ไม่ติดให้มันเรียบร้อยแล้วตัวอย่างประชาชน ดู ตั้งไม่นานนี่เอง ตั้งไม่นานนะครับ เอา ไปซะแล้ว หยุดซะแล้วเอา ไอ้รถใครเนี่ยทิ้งไว้งี้เหรอ แต่แล้ว อ่ะ
ครับ
เบนซ์มาเอาเวฟ
อ่ะ หรือว่าจะทิ้งรถเขาไปซะแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวดูว่าใครจะขับสองสามคันนี้ไป
นี่ไงเจ้าหน้าที่ตำรวจไงขับไป
ไม่ใช่เลยครับนี่เดี๋ยวดูคนขับครับป้ายกองเบอร์สอง
เนี่ย ก็เจ้าหน้าที่ไงครับ
เก้ากันยานะครับ
เออ ไม่อายเขาบ้างเลยเหรอเนี่ย
ตำรวจคนที่ขึ้นขึ้นมารถตู้น่ะ
เดี๋ยว
เห็นผมลงจากรถ
เห็นไหม
รีบวิ่งขึ้นมายกไอ้นี่ขึ้นรถแล้วก็ตัวเองขึ้นบนรถตู้ไม่ยอมลงมาเลยเห็นไหม
เนี่ย ขยะทั้งนั้น เอาขึ้นไปเลย
นี่คือบริเวณที่ตรวจฉี่ ที่เขาจอดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอย่าเข้าใจผิด
นะ
คือเขาเอารถตู้มาบังสายตาประชาชนที่ขี่รถผ่านไปเลย
นะ ไปละอย่างไวเลยนะครับตั้งไม่นานนี่เอง ตั้งไม่นานนี่เอง นะครับ หัวหน้าวิธีการตรวจต้องทำแบบไหนหัวหน้า วิธีการตั้งจุดตรวจตรวจปัสสาวะอย่างเงี้ยต้องทำไง
ไม่ใช่เราไปพูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้พี่แจ็คเขาหลุดแล้ว
คือไปต้องทำไงหัวหน้า
เราก็ไปลงประจำวันไว้ตอนนี้แจ้งเลยสามพันอ่ะ
อืมอ๋อ นะ
เราก็ตามไปที่โรงพักอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเอามาขนตรวจฉี่นี่แหละส่วนใหญ่นะ เนี่ยวิ่งเก็บกลวยวิ่งเข้าในรถ
บรรยากาศนะชมบรรยากาศเนาะสภ.บางพลีเอาเอาอะไรมาเอาเอาเอาอะไร เอาขยะออกมาอีกเอาขยะไปเก็บด้วยเนี่ยลากขยะเข้ามาเนี่ยโอ้ย ดูเหล้ามา
สอนอจะไปดูว่า
เขาตามไปที่สอนอไป
สอนอไหม
เดี๋ยวไปสอนอต่อ
เดี๋ยวตามไปสอนอเลยครับ
สภ.สภ.สภ.ไปสอนอ
เอาตามไปสภบางพลีเลย
นั่นน่ะดิ เนี่ย
ท่านเอา
เกือบเต็มรถตู้ รถกระบะยังมีนั่งในรถกระบะอีกสองคนนะรถตู้ไม่พอใส่นั่งรถกระบะอีกสองคนนะ
อืม
ดู
ลากขยะ
ลากขยะออกมาไม่เอาไปทิ้งอีก
สุดสุดท้ายแล้วต้องไปเก็บให้เขา เอา
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ลากมาก็ทิ้ง
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกยศหนึ่งหนึ่งห้าครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ปปสก็คือกยศ
เอาลากไปทิ้ง นี่ขยะนะ ปะ
อันนี้อันนี้ตำรวจเขาอ้างว่าเขามีบัตรเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปผมว่าเขาจะยุติในการไลฟ์แค่นี้นะครับ ด่านแตกไปแล้ว สวัสดีครับ